ในสังคมปัจจุบัน เทคโนโลยีได้มีความเจริญเติบโตและพัฒนาไปอย่างไม่หยุดยั้ง และสมาร์ทโฟน ถือว่ามีบทบาทสำคัญต่อการใช้ชีวิตประจำวันของคนทุกคนสำหรับการติดต่อสื่อสาร รวมไปถึงการอัปโหลดโปรแกรมต่างๆ หรือที่เรียกว่าแอปพลิเคชัน ไว้ใช้สำหรับการเข้าถึงข้อมูลต่างๆ ในสิ่งที่เราสนใจ โดยตัวแอปพลิเคชันเอง ในแต่ละองค์กรก็ได้มีการพัฒนาตัวแอป เพื่อที่จะเป็นการตอบสนองความต้องการของผู้ใช้ รวมไปถึงการอำนวยความสะดวกในด้านต่างๆ ได้เช่นกัน ดังเช่น การไฟฟ้านครหลวง ก็ได้มีการเปิดตัว MEA Smart Life Plus Application ซึ่งเป็นเวอร์ชั่นใหม่ โดยจะเพิ่มประสิทธิภาพการตรวจสอบ แสดงผล และชำระค่าไฟฟ้าได้อย่างสะดวก รวดเร็วมากยิ่งขึ้น พร้อมเชื่อมต่อกับนาฬิกาอัจฉริยะ สามารถแจ้งเตือนชำระค่าไฟฟ้าได้ทันที รวมถึงพัฒนางานบริการ เพื่อตอบสนองสู่วิถีชีวิตแห่งอนาคตของผู้ใช้ ในเขตกรุงเทพมหานคร นนทบุรี และสมุทรปราการ สนองต่อการขับเคลื่อน digital economy ของรัฐบาล พร้อมสู่การขับเคลื่อนประเทศเข้าสู่ยุค Thailand สี่จุดศูนย์
ในเรื่องของแอปพลิเคชันตัวใหม่ตัวนี้นะครับ อย่างที่ผมเรียนแต่แต่แต่ต้นนะฮะว่าประชาชนเนี่ยเราเราก็จะมุ่งเน้นในในพื้นที่เขตเมืองหลวง ซึ่ง ประชาชนในเขตเมืองหลวงเนี่ย ถามว่าไฟดับเนี่ยแค่ห้านาทีเนี่ยท่านก็จะมีความรู้สึกว่า หงุดหงิดแล้วหรือเวลาไปติดต่อที่เคาน์เตอร์ เจอเจ้าหน้าที่พูดจาไม่ดีท่านก็รู้สึกหงุดหงิดไปถึงรถก็ติดที่จอดรถก็ไม่มีสารพัดปัญหา ดังนั้นเนี่ยการใช้ ไอ ที โดยเฉพาะในเรื่องของเอ่อคอมพิวเตอร์หรือ ตัว mobile ตัวตัวตัวสมาร์ทโฟนเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่สามารถที่จะตอบโจทย์คนในเมืองหลวงได้อย่างดีนะครับ ดังนั้นทิศทางของเราเนี่ยก็คือพยายามที่จะมุ่งไปสู่ แอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนให้มากขึ้นนะครับ ที่ ที่โดดเด่นจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่เรียนทราบว่าเราเราเปิดช่องให้สำหรับผู้ป่วยที่ต้องการ เครื่องต้องการไฟฟ้าใช้ตลอดเวลา อย่างเช่นเครื่องปั๊ม ออกซิเจนเนี่ยเครื่องเอ่อล้างไต ซึ่งผู้ป่วยพวกนี้เนี่ยสมมุติว่า เอ่ออยู่บ้านคนเดียวหรืออยู่กับเด็ก นะครับหรือหรือคนแก่ที่ต้องอยู่บ้านคนเดียว เพราะปัจจุบันนี้เนี่ยประเทศไทยเราก็เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแล้ว อยู่บ้านคนเดียวถ้าเกิดไฟฟ้าดับขึ้นมา ท่านอาจจะทำอะไรไม่ได้
ด้วยสาเหตุนี้ การไฟฟ้านครหลวงจึงได้มีการพัฒนา MEA Smart Life Application อย่างต่อเนื่อง โดยเวอร์ชันล่าสุด นอกจากจะคงฟังก์ชันที่ดีของเวอร์ชันเดิมแล้ว ยังได้มีการปรับปรุงรูปแบบฟังก์ชันการใช้งานใหม่เพิ่ม การเข้าถึงข้อมูลได้อย่างสะดวกรวดเร็ว พร้อมความสามารถที่มากยิ่งขึ้น โดยนอกจากการพัฒนาเวอร์ชันให้มีความทันสมัย รองรับความต้องการของคนทั่วประเทศแล้ว ยังมีข้อมูลการติดต่อสาธารณะ เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกแก่ผู้ใช้ไฟฟ้า พร้อมแสดงตำแหน่งกำหนดระยะทางได้ เช่น สถานีตำรวจ โรงพยาบาล สถานีดับเพลิง เป็นต้น ทั้งนี้ MEA Smart Life Application ถือเป็นแอปพลิเคชันที่สมบูรณ์แบบ และมีความพร้อมที่จะให้บริการกับผู้ใช้ไฟฟ้าทุกรายอย่างทั่วถึง ซึ่งการไฟฟ้านครหลวงเอง จะยังคงพัฒนานวัตกรรมงานบริการอย่างต่อเนื่อง เพื่อตอบสนองวิถีชีวิตแห่งอนาคตของคนเมือง ขับเคลื่อนภาคเศรษฐกิจของประเทศ และสร้างความยั่งยืนให้แก่การดำเนินกิจการของการไฟฟ้านครหลวงสืบไป